ครับ สวัสดีครับ เหรียญที่มีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ เหรียญสิบบาทที่ระลึก เหรียญในรัชกาลที่เก้า ผลิตจากโลหะสองสี สีเงินและสีอลูมิเนียมบรอนซ์หรือสีทองเหลือง ความโตของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้ากรัม ด้านวงขอบจะเป็นเฟืองสลับเรียบ ด้านหน้าจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณรัชกาลที่ห้า และทางด้านก้อยของเหรียญก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลกลาง สำนักการแพทย์ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งด้านกลางของเหรียญจะเป็นรูปช้าง ซึ่งในปัจจุบันเหรียญสิบบาทที่ระลึก เราจะพบเห็นได้น้อยมาก เนื่องจากในปัจจุบัน ประชาชนส่วนใหญ่จะนิยมใช้การโอนหรือการสแกนแทนเงินสดในการจับจ่ายใช้ในชีวิตประจำวัน จึงเป็นเหรียญที่หายากและมีราคา